โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ไฟล์ที่ใช้ได้แล้ววันนี้มาเล่นเกม Blitz Brigade กันนะครับไปดูภาษา ลุยเลย นี่ผมเล่นแล้ว ต้องปั๊มเพชร แพ้บ้างชนะบ้างขออภัยด้วยนะ ยังให้ดูปืนไม่จบเลย อะไรจะมาบอกว่า ความที่หายไปแล้วทีนี้ มันลงมาไม่ได้นะสิบห้านาทีก็เลยต้องลง ใหม่ลงสิ อือฮึ โอเค จะ ผมไม่อยากได้ เจ็บ โอ้ย อะไรมาไม่ เพราะมีขึ้น โอเคไปก็จะสักรอบสองรอบสามรอบแพ้บ้างชนะบ้างขออภัยด้วยนะ เพราะผมก็ไม่ได้ปุ่มผมบอกไว้ในตอนคลิปแรก ใช่ ผมก็มีสี่ subscribe แล้ว ก็ ลองเปิดถ้าใครที่ดูอยู่ถ้าใครที่เกิดมาก็จะจบ intro ที่ผมทำเสร็จแล้วกันเลยแล้วก็ ถ้าจบคลิปก็ อย่าลืมนะนะครับ จะมีวิดีโอต่อท้ายด้วยกันไปดูกันด้วยกันนะ โอเค ก็เปลี่ยนข้างนอกบ้านนอกห้อง เรื่องนี้ก่อน เราจะกินไม่เสร็จ นี่ free for all ใช่โอเค ก็ซีเรียสกันอะไรโอเค ก็ เดี๋ยวเราจะให้เข้าบ้านกัน เอาเป็น กันเนอร์ทำ damage ได้เลย โอเค โอ้ โอ้ โดน อ้าว มันเยอะแยะไปหมดเลย
Yeah! Yeah! How do you like that
ใครเรียกสกายเป็น โอ้ย
Shot.
ไป
One minute remaining.
จะอ้อมไป โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ ศูนย์สาม สามสิบสี่หนึ่ง สามสิบ เกมนี้ผมโคตรเกลียดเลย บอกตรงไม่ จะเป็นเรื่องอะไร อ่ะ โอ้โห โหมดนี้ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะครับผมไปเล่นเองดีกว่า นะตอนคิดว่าจะแคสเกม จากกันคือ Pixel Run Green Day ในกำลังลง นะ ผมบอกแล้วเลยยี่สิบ subscribe ผมจะ ทำ intro แบบตอนต้นเลย นะ จะทำแน่เย่ รู้สึกก็ อันนี้ผมได้มาจาก custom สิบจี นะ เสียงลมมันเข้าต้องขออภัยนะมันพัดลมมันจ่อ ก็ต้องขออภัยนะถ้าเสียงลมมันเข้าไป นะเขาอาจจะเบา หน่อย ผมก็ลงไปแล้วสองคลิปนะ คือไฟน่าจะอัพเร็วหน่อยเดี๋ยวเสร็จ ที่สี่ทำ Pixel Run อะไรนะ เออขออภัยด้วยนะครับ เข้าอะไรไม่เข้าเรื่อง โอ้โหด้านกดผิดทั้งนั้น อ้าว กลับเข้าใหม่เลย โถ่เอ้ย โอเค ดี เป็นไว้ sniper ผมฆ่าอันนี้ผมยังไม่ได้ผมฆ่าแปดตัว ตายเท่าไหร่วะตายสี่นะ นั่นนะไม่ใช่ตายสามนะนะนะ ไล่ดูสิ คลิปนี้อะไร กลับ ไม่
All right!
ว่าเลย
Yes!
โอเคสำหรับ sniper เก้าสิบเก้าแบบ เก้าสิบอยู่ที่หกสิบเก้าเอ้ยถูกแล้ว โอ้ ทริคดีๆสำหรับ sniper คุณต้อง ตายแน่ เพิ่งเข้ามาก็เป็นอย่างนี้ซะแล้ว เขาเล่นกับเรา แต่สำหรับเราจะไม่เย็นกับเขาเราเล่นไปแล้ว เดี๋ยวถึงเย็นเลยไป ก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามันค้างก็กระตุก ใคร ทำไมรู้สึกแปลกๆจ้ะ เราก็อยู่ดีแหละ
Your team has taken the lead.
เพื่อนเรามาใช้ อาร์ พี จี เหรอ น่าจะเป็นเป็นพวก Rocket Launcher นะ
Enemy team has taken the lead.
อืม อืม ตกเลยก็ถึง อ้าว ออกมาสี่เวท นี่ ไม่เห็นเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมยิง อืออือแหลกขออภัยด้วยครับ ที่มันแหลก อ้าว เวท ค้างเลย อ๋อมันดาวน์โหลดพิกเซลกัน เสร็จเรียบร้อย ขออภัยด้วยนะความ ไม่ดีซะเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้หล่อสลดเลย มากเลย โอ้เวแล้ว เอาอีกเอาอีกการ การชักกระตุก โดนตีเสมอเลยเนี่ย โอ้ มันมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวรู้ อย่าต้องทำอย่างนั้นเลย ผมตายเยอะตายน้อยก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมครับผม อ่านรอบเดียว เฮ้ย
Enemy team has taken the lead.
โอ้ เออ เซอร์อีกเจริญ มาดูกันว่าเราจะใช้วิธีจริงได้หรือไม่ โอ้โหอะไรวะ ตายอีกรอบแล้วเนี่ย โอ้เกมเล่นไม่ได้ อู้ ตีแรงที่ด้วย ยิงเร็วยิงเร็วนี่เนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมเห็นผมได้ยังไง
One minute remaining.
ขออภัย โอ้ย โอ้
Double kill.
ย อะไรเนี่ย ทำไมโคตรเยอะเลยจริง ไม่ชนะทั้งทีมเลยปะเนี่ย อืมโอ้ โอ้ ไปแล้ว โอเค พอ โอเค ก็ออกเลย แต่คลิปหน้าจะมารีวิวพิกเซลกันกินนะครับ โอเค บ๊ายบาย บาย โอเค บ๊ายบาย
And I